สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีวิทยาเขตมุกดาหารค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำการทดลองน้ำแข็งเต้นระบำนะคะ
ค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ของเราก็มีดังนี้ค่ะ
ค่ะ1น้ำมันพืชค่ะ
ค่ะ2นะคะก็จะเป็นแก้วนะคะ เป็นแก้วทรงสูงนะคะ
ค่ะสำหรับ3นะคะน้ำแข็งนะคะ
ขั้นตอนการทดลองของเรานะคะ เราก็จะเทน้ำมันลงไปนะคะ เทลงไปเลยค่ะ
ประมาณครึ่งแก้วนะคะ
ค่ะ ประมาณครึ่งแก้วเทเยอะเลยอ่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ แล้วเราก็จะมาดูผลการทดลองกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง เอาเยอะ สองอันจะได้เห็น เยอะๆโอเคค่ะ แล้วเรามารอสังเกตการดูกันระหว่างรอน้ำแข็งละลายนะคะ นี่นะคะ สังเกตดูตรงนี้นะคะ หยดน้ำจากน้ำแข็งนะคะ มันกำลังละลายลงมาเห็นไหมคะ พอมันละลายลงมาปุ๊บมันก็จะแยกกับน้ำมันเลย น้ำมันก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ นี่นะคะ พอน้ำแข็งละลายแล้วนะคะ มันก็จะเริ่มลอยขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ไอ้ก้อนขาวๆเนี่ยแหละค่ะ มันคือ น้ำแข็งนะคะ นี่คือผลการทดลองนะคะ มันก็ลอยขึ้น ผลการทดลองนะคะ วัตถุลอยหรือว่าจมในของเหลวขึ้นอยู่กับความหนาแน่น วัตถุที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าของเหลวก็จะลอย แต่ถ้าวัตถุมีความหนาแน่นมากกว่าของเหลวก็จะจม น้ำแข็งและน้ำมันพืชมีความหนาแน่นใกล้เคียงกัน ดังนั้นน้ำแข็งจะลอยปริ่มอยู่ในน้ำมันพืช แต่ถ้าน้ำแข็งละลายเป็นน้ำจะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันพืช ดังนั้นหยดน้ำจะจมลงโดยดึงน้ำแข็งลงมาด้วยในตอนแรก แต่พอ หยดน้ำหลุดออกมาจากน้ำแข็งแล้วก็จมลงนะคะ ก็น้ำแข็งก็จะลอยกลับสู่ด้านบนอีกครั้งค่ะ
J-Lo, ya tú sabes, no hay más nada.
It's a new generation.